ทำไงจึงไม่ทุกข์นะ
และฉันคิดจะทำความดีตามเพราะว่า
ก็หลวงพ่อฟังอยู่
คุณภาพร่างกาย
แต่ที่จริงเราเข้าใจดีนะอาจารย์จิตเว
การทำงาน
อะไรจิตติพงศ์บอก
ห้า ปี
เข้าใจดีแต่เอามาเป็นคำพูด
รู้สึก ว่าชีวิตเสีย
มันก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ
หลังสูญเสียสามีอันเป็นที่รัก
เพราะทำบางอย่าง เรารู้แล้วเห็นแล้วทำได้แล้ว
งาน ไม่ได้
แต่เราจะเอามาพูดให้คนอื่นฟังเนี่ยไม่รู้จะพูดคำไหนเขาจึงจะเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจ
แม้ว่า ไม่ได้
อันนี้ก็ยากอยู่นะ
ก็ยังยืนข้างแม่เสมอ
มันจึงมีปัจเจกพุทธเจ้าขึ้น
เพราะ ตัวเอง
เนาะตรัสรู้ธรรมด้วยตนเองแต่ไม่สามารถสอนคนอื่นให้รู้ตามได้ อันนี้แหละที่เราคุยกัน ต้องใช้ความสามารถที่สิ่งที่เรารู้ที่เราเห็นที่เราเข้าใจ มาเป็นภาษาคน มาเป็นภาษาให้ผู้ฟังนี่เข้าใจตามที่เราคิด มันก็คิดยากนะไม่ใช่ธรรมดา ที่จริงแล้วทุกข์ ถ้าพูดให้มันสั้นที่สุดเพราะเรายึดแค่นั้นแหละ ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์เนี่ย ยึดอะไรยึดเพราะเราอยาก เราอยากเนี่ยเป็นว่าเป็นตัณหาตัณหาพาทุกข์ไหม ตัณหาก็ไม่ได้พาทุกข์ แต่ถ้าเรายึดตัณหานั้นเป็นของเรา มันก็ทุกข์มันก็ทุกข์เพราะยึด อันนี้แหละ ถ้าอยู่กัน เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราอยู่ในห้องนี้ เราก็ปฏิบัติตัวให้มันอยู่ในห้องนี้เหมือนกับอยู่คนเดียวว่างๆมันก็ไม่ทุกข์ ถ้าเราไปแสบฟังนั่นฟังนี่เข้ามาคิดมาอะไรไปปรุงไปแต่งต่อเติมมันก็ทุกข์ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเรายึด เพราะเราไปปรุงไปแต่งสิ่งต่างๆทุกข์นั้นไม่ใช่ของเราทุกข์มันมีอยู่ แต่ไม่ใช่เราทุกข์ ทุกข์มันมีอยู่มันจะเกิดที่ไหนก็เรื่องของมัน ถ้าเราเอาวางตัวได้แบบนี้ มันก็เป็นการปล่อยวาง จะปล่อยวางได้ไงปล่อยวางได้เพราะความรู้จริง รู้แท้ ถ้าเรารู้จริงเข้าใจจริงแล้วก็ปล่อยวางได้ เราไม่ยึดได้ใช่ไหมล่ะ มันทำไมจึงว่างว่างเพราะเราไม่สงสัย ไม่ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้สงสัยอะไรเลยสิ่งนั้นเรารู้แล้วเราก็สบาย มีมากๆมันก็เหมือนกับไม่มีใช่ไหมล่ะมันก็ว่าง เราก็ปล่อยวางได้อย่างนี้การว่างการปล่อยวางไม่ใช่ไปปล่อยวางโยนทิ้ง การปล่อยวางคือเราศึกษาให้รู้จริงเห็นจริง และเรารู้แจ้งเห็นจริงแล้วเราจะปล่อยวางได้ ปล่อยวางก็ไม่ใช่ไปโยนทิ้งอย่างสมมติว่านาฬิกาเรานี่ เราจะถือไปมันก็ได้ถืออยู่ตลอดใช่ไหมถ้าเราปล่อยวางไว้ มันก็ปล่อยวางลงได้เวลาเราอยากดูเราหยิบขึ้นมาดู มาดูเวลาแล้วก็ปล่อยวางลง ที่สมควร
อ้าว
นั่นคือการฝึกปล่อยวาง
เจ็ดเดือน
นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ยิน
ควร
ก็สักแต่ว่า
ขายรถไปแล้ว
เลย สิ่งใดเกิดขึ้นมันเป็นธรรมดา
โอนมา เพราะเห็นว่า
สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา
แนะนำ
ไม่มีสิ่งใดที่จะเกิด
จนครูลืมไปแล้ว
มา จีรังยั่งยืนอยู่ตลอดไปไม่มี
เขาให้ไปสอบทะเบียนรถสามปี
เพราะทุกอย่าง มันเป็นอนัตตา
ขนส่งโทรมาที่ครู
มันเกิดขึ้น
ป้ายทะเบียนและเอาทะเบียนไปคืนขนส่ง
มันก็ต้องดับ มันเกิดขึ้นมันต้องตาย
ทำเรื่องระงับการใช้
ถ้าเราไปยึด ก็เหมือนเรายึดความดับ
ให้แล้วไปแจ้งความที่ตำรวจค่ะ
ยึดความตายนั่นเอง ฉะนั้น
อ๋อ
เราไม่ต้องไปยึดติดแม้แต่
หมายถึงโอนลอยมาที่ไม่
ลูกเมียหรือ สามีภรรยาของเราอยู่ด้วยกันในบ้านเราก็ไม่ได้ยึดไปเป็นของเราตลอดไป
เขามาซื้อ ซื้อแล้วเราไม่ได้ไปโอนที่ขนส่ง ก็มีหนังสือโอน
แม้แต่ภรรยาเราหรือ
เมื่อก่อนยาขายมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอนลอย
สามีเราเราก็ไม่ได้ยึดเป็นของเราตลอดไป
ตอนที่ขายรถใหม่ๆอ่ะแม่หนู
ถ้าเป็นอะไรมาเราก็ไม่ทุกข์ ยึด
แนะนำมา
เป็นตลอดไปไม่ใช่ไม่ยึดเลยนะยึดว่าเป็นของเราตลอดไปยึดมั่นถือมั่นท่านว่ามันเป็นอุปทาน
แม่หนูติดต่อให้อ่ะ มันก็โอนลอยหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าแม่กับตาแม่รู้จักกันอ่ะ
แม้แต่ขันธ์ทั้งห้าเนี่ย
อ๋อมอเตอร์ไซค์
เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นขันธ์ของเราเป็นแข้งเป็นขาเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นนามเป็นสัญญาเป็น
ซีอา ตอนทำบ้านที่ที่เขาขาดอ่ะ อันนั้นอ่ะโอนลอย
ไอ้สังขารเป็นวิญญาณของเรา
พาโอนลอยโอนลอย
ถ้าเรายึดขันธ์ทั้งห้าเนี่ยก็เป็นตัวทุกข์
ใจ ฮะ
เนี่ย ทุกข์เพราะอะไรพวกเราอยาก
อะไร
ยากเพราะอะไรยากเพราะเรายึด
แอบมองก็ทำไม
ถ้าเราไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์เราไม่ทุกข์เนี่ยคือเราปล่อยวางได้เราสามารถจะอยู่ได้กับทุกอย่าง
เครื่องไร
แม้แต่กลิ่นหอมเราก็อยู่กับความหอมนั้น เราก็ไม่ทุกข์
อ๋อนึกว่านึกว่าใส่มาม่า
มันกลิ่นเหม็นเราก็อยู่กับความเหม็นนั้น เราก็ไม่ทุกข์เนี่ย ความเหม็นทำไมจะอยู่ได้แต่แมลงวันทำไมมันชอบเออพวก อย่างนั้นมันก็เยอะเขาก็ยังอยู่ได้นี่ ถ้าเราคิดแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็อยู่กับมันนั่นแหละบอกคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะดับไปเองมันไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนแม้แต่อาหารอร่อยอร่อย อย่างสมมุติว่าเรา ต้องการเค้ก สักก้อนหนึ่งช็อกโกแลตสักก้อนหนึ่ง มารับประทานให้มันอร่อย เราเอามาคือเอามาแล้วมารับประทานอร่อย ความอร่อยก็ไม่ได้อยู่กับเรานานกลืนไปนานๆไม่กี่นาทีมันก็หายมันก็หมดไป ทุกอย่างทุกอย่างได้ดีขนาดไหนมันก็ไม่อยู่กับเรา จะชั่วขนาดไหนมันก็ไม่อยู่กับเราฉะนั้นแล้วก็ปล่อยวางคือทุกอย่างไม่เกี่ยวกับเราไม่ใช่ตัวใช่ตนของเรา ทุกอย่างมีเหมือนกับไม่มี เห็นความสวยความงามก็รู้ว่างามอันนี้ก็งาม ชอบไม่ชอบแต่เราไม่ได้ปรุงแต่ออกว่าชอบแล้วจะเอาไปทำนั่นทำนี่ไม่อยากได้ถ้าเราไม่อยากไม่ยึด เห็นความงามความกิเลสพวกนี้ แล้วก็ดูผ่านไปตามสิ่งปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น สิ่งเหล่านี้ ถ้าพิจารณาดีๆจะรู้จะรู้แจ้งรู้ชัดการพูดการจาให้เขารู้แจ้งรู้ชัดไม่ได้ พูดให้ฟังพูดให้จำพูดให้เข้าใจเพื่อไปปฏิบัติพูดได้ แต่พูดให้รู้แจ้งเห็นจริงมันพูดไม่ได้ ทุกท่านฟังแล้วก็ต้อง ลองไป ประพฤติไปปฏิบัติดูจึงจะรู้ว่าคำพูดนี้หมายถึงอะไร เพราะคำพูดมันจะไม่เป็นตัวเป็นตนให้เรารู้เราเห็นจริงๆอย่างสมาธิ พวกเราก็ว่านั่งสมาธิไม่ได้ไปไหนหรือคนสอนขึ้นมาก็สอนคำว่าสมาธิมันไม่ได้อยู่กับนั่งอย่างเดียว สมาธิมันทูตที่สติสัมปชัญญะอยู่ที่จิตของเรา เออจิตใจตั้งมั่นก็เป็นสมาธิจะเดินจะเดินจะนั่งอริยบทไหนมันก็ได้สมาธิใช่ไหมล่ะ คำว่าสมาธิสมาธิเท่านั้นเวลาเท่านี้เวลาสมาธิต้องควรสมาธิควรทำตลอดเวลา เมื่อเมื่อเรามีลมหายใจเข้าออกควรเป็นสมาธิ ควรจะรู้ เหนือรู้ใต้ รู้ดีรู้ชั่วอยู่ตลอดเวลาตั้งใจมั่นนะคือเป็นสมาธิสมาธิคือตั้งใจมั่นสมาธิคือความตั้งใจ ตั้งความสงบอย่างนี้ อันนี้แหละถ้าเราเข้าใจไม่ใช่ว่าต้องนั่งสมาธิได้เวลาเท่านั้นเท่านี้ถ้าไม่มีเวลานั่งหรือคนนั่งไม่ได้เลย อย่างนี้ หรือคนป่วยนอนอยู่ก็ทำสมาธิไม่ได้ใช่ไหมล่ะ สมาธินั้นไม่ได้เกี่ยวกับไอ้กายเท่าไหร่แต่กายก็ไม่ใช่ผิดนะ ไปนั่งมันก็ไม่ได้ผิด แต่มันไม่มีเท่านั้น สมาธิมันได้ทุกอิริยาบถถ้าเราเข้าใจแบบนี้คำว่าสมาธิเราก็เข้าใจไปเลย ไม่ต้องไปให้คนพูดหรือพูดละเอียดขนาดนั้นเราต้องผู้ฟังก็ต้องใส่ปัญญาแต่งเติมไปบ้าง คงจะเป็นแบบนั้นแบบนี้มันจึงจะเข้าใจในธรรมได้ คนพูดจะพูดให้ละเอียดหมดทุกถ้อยทุกคำมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้นนี่แหละ ผู้ชี้แนะ ก็แต่ แต่พระพุทธเจ้า สอนคำตั้งแต่พุทธกาล มีพราหมณ์แก่ตัวตัวหนึ่งเออ มาบวชตอนแก่ ก็บอกว่าจะปฏิบัติ คันธธุระไม่ได้ เพราะตาก็ไม่ดีความจำก็ไม่ดีแก่แล้ว ขอปฏิบัติไอ้ ภาวนาขอปฏิบัติไอ้ ภาวนาเออธุระ ก็พระพระพุทธเจ้าก็สอน คันธาธุระวิปัสสนาธุระ ก็สอนวิปัสสนาได้ให้ภาว